คม แต่วันนี้เราเลือกที่จะใส่สีขาว เพื่อสะท้อนให้เห็นว่า ไว้อาลัยแด่ความอยุติธรรมทำไมกลุ่มคนที่จะต้อง โดนเลือก ที่จะต้องออกจากงาน โดนเลือกที่จะไม่เก็บเอาไว้ โดนเลือกที่จะไม่ดูแล คือกลุ่มคนท้องกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะมาสู้เพื่อความยุติธรรมของเรา เพื่อความเป็นธรรมของเรา เราจะทำลายนายจ้าง นายจ้าง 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 เราจะฆ่ามัน นายจ้าง เราจะเลิก เราจะไม่เอาแล้ว นายจ้างอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เราจะทำลายนายจ้าง เราจะเรียกร้อง เพื่อให้ผู้หญิงที่ดีๆ ผู้หญิงที่จะสร้าง ประชาชนที่มีคุณภาพเข้ามาในสังคมเรานะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทไหนนะคะ ที่ยังมีนายจ้างเหี้ยๆอย่างนี้นะคะ ดูเอาไว้นะคะ เราต้องต่อต้านค่ะ เราต้องต่อต้าน เราต้องสู้ สู้เพื่อความเป็นมารดา สู้เพื่อลูกของเรา สู้เพื่อครอบครัวของเรา สตรีสู้สู้ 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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะการแสดงครั้งนี้นี่คือสิ่งที่สะท้อนความคับข้องใจของคนทำงานของผู้หญิงที่ใช้แรงงานของกรรมกรสตรีเราสะท้อนปัญหาว่าวันนี้สตรีถูกกระทำอะไรบ้าง ผู้หญิงที่เป็นกรรมกรทำงานอยู่ในโรงงานถูกอะไรบ้างนะคะ สิ่งอัดอั้นตันใจทั้งหลายแหล่นะคะรวมมาอยู่ณจุดนี้ในเวลาสั้นๆนอกเหนือจากนั้นเกินคำบรรยายนะคะวันนี้นายทุนที่ดีก็มีมากมายแต่นายทุนที่กดขี่ข่มเหงน้ำใจนายทุนที่จ้องจะเอารัดเอาเปรียบนายทุนที่มองผลกำไรเป็นสิ่งสูงสุดสิ่งปรารถนาโดยไม่เห็นกับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์โดยไม่เห็นกับ คำว่า สิทธิ มนุษยชนสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนออกมาแล้วนะคะในวันสตรีสากลหากทางตัวแทนฝั่งรัฐบาลนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ค่ะ ทางฝั่งรัฐบาลยังไม่เรียบร้อยนะคะค่ะก็เราก็จะ ปราศัยต่อนะคะในระหว่างนี้นะคะก่อนที่เราพูดกันตลอดเส้นทางว่าวันนี้กลุ่มแรงงานผู้ใช้แรงงานมีจำนวนหลายล้านคนมากที่สุดในประเทศไทยในอาชีพต่างๆ แต่ทำไม ชีวิตความเป็นอยู่ชีวิต ความเป็นอยู่ของพวกเราผู้ใช้แรงงานกลับ ยังไม่ได้รับการดูแลเราทำไมต้องลำบากยากแค้นทำไมเราต้องกดขี่ถูกกดขี่มันเลยนำไปสู่ว่า เราต้องมีตัวแทนของเรา ยืนอยู่ในที่ออกกฎหมายอยู่ใน ที่บัญญัติเขาบอกชนชั้นใด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ออกกฎหมายเพื่อชนชั้นนั้นเช่นเดียวกันวันนี้เราไม่มีตัวแทนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานพี่น้องกรรมกรที่จะไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาลที่จะไปอยู่ในสภาเรามีแต่ตัวแทนของกลุ่มทุนมีตัวแทนของคนที่มีอำนาจสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะนำไปสู่ที่เราเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะในระหว่างนี้นะคะก็ มาแล้วใช่ไหมคะก็ขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนฝั่งรัฐบาลเรียบร้อยหรือยังคะท่าน ยังนะคะยังนะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะค่ะ ท่านขอเวลานอกก่อนนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบ ค่ะ ถ้าเช่นนั้นนะคะเราก็ตอนนี้ผู้ ประธานคณะทำงานจัดงานวันสตรีสากลนะคะทั้งฝั่งของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยและฝั่งสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สรสจะได้ขึ้นมากล่าวนะคะกับพี่น้องนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมกันนะคะก็ท่านแรกนะคะคุณนิรัยมนต์มนตรีกานนท์นะคะรองเลขาธิการสมาพันธ์สตรีสรสอีกท่านหนึ่งนะคะจะเป็นคุณอภันตรีเจริญศักดิ์รองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้หญิงเอ้ย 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 ผู้